โอเค สวัสดีครับ ผมถ้วยกระดาษ วันนี้เราอยู่ใน The Last of Us Part สอง นะครับ นี่จะเป็น อี พี ที่เก้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> น่าจะใช่นะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ เราได้รหัสประตูมาแล้วนะครับ โดยที่ว่าเป็นรหัสที่ทอมมี่นะครับผม ไปทรมานมานะครับผม นี่เราจะไปต่อแล้วครับผม แถวนี้ไม่มีอะไรให้เก็บนะครับ เมื่อกี้เราเข้าทางนี้นะครับผม ลงทางขยะ อือฮะ ทีนี้เราจะไปทางนี้ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ
You get the generator.
เธอไปที่ เครื่องปั่นไฟ
I'll open the gate.
แล้วฉันจะเปิดประตู เอง
Remember the code?
เธอจำรหัสได้ใช่ ไหม
Remember it in blood? Yeah.
รหัสคือเลือดนะนะ ได้ อ๋อ ได้นะครับผม ทีน่าจะเปิดนะครับผม มาก็มาดึงเครื่องปั่นไฟ
Got it!
เรียบร้อย
And I
และฉัน
got
ทำ
this.
ได้
Big question, though. Where does this take us?
แต่คำถาม สำคัญ ทางนี้พวกเราจะไปไหน
I say we find shelter and we set up camp. Maybe somewhere high up so we can scope out the area.
ฉันว่า เราควรหา ที่พัก หาที่สูงสัก ที่
I like that idea.
เป็นความคิดที่ดี
Okay.
โอเค
Let's look for an open building.
หาตึกว่างๆสักที่
Preferably with no infected.
เป็นไปได้ขอที่ ไม่มีพวกติดเชื้อหรือพวกกลุ่มแนวร่วม
Or W L F. Wolves.
พวกวูฟ
Whatever.
อะไรก็ช่าง
I still have some of those almond things left if you're hungry.
ฉันยังเหลืออัลมอนด์และอะไรอีก
Mm,
ไม่ เป็นไร
not really. You should eat something.
เธอควรกินอะไรบ้างนะ
Oh my god. What?
พระเจ้าช่วย อะไร
I sounded like a...
เอือ เอือ เอือ
Get the other! Don't lose her! Go!
ตามมีคนไป ดีนะ อือหือ ยิงมานะครับผม ไปนะครับ เราต้องกดเดินไปนะครับผม เออ เรียบร้อยนะครับผม แหมตีหน้าด้วยครับผมให้ตื่น ไอ้ นี่อีกแล้ว
Didn't think I'd ever see you again.
ไม่คิดว่าจะได้เจอแกอีกนะ
How'd you find us?
จะหาเราเจอได้ไง
I asked about a dude with a bitch scar across his face.
แค่ถา มหาคนที่หน้ามีแผล เป็น
It's funny.
เฮ้อตลกนะ
How many came with you?
พวกแกมากันกี่คนหืม
Just you two?
แค่สองคนเหรอ
You can't stop this.
แกหยุดพวกเราไม่ได้หรอก
Jordan!
จอร์แดน
You're supposed to be out looking for the other one.
นายควรจะออกไปตามหา อีกคน
Fuck is this?
แล้วนี่มันอะไรวะ
You know the smuggler that we killed out in Jackson?
จำคนของเอ้ยคนของเถื่อนได้ไหมเออ
Yeah.
This girl was there.
แล้วนี่อยู่ที่นั่น
They're coming after us.
อะไรนะ พวกมันกำลังตามล่า เรา
That's why Nick was fucked up like that.
พวกนี้นึกนิกถึงโดนซะแล้ว
We gotta get her to Isaac. We gotta tell him exactly what's going on.
เราต้องพามันไป อะไรแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ เขาฟัง
Yeah, well, I just got off the radio with Isaac.
เอ่อที่เพิ่งได้วิทยุ คุยกับไอแซค
And we got a new mandate.
ได้คำสั่งใหม่มา
Kill all trespassers.
ฆ่าผู้บุกรุกให้หมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเหตุผลเลย
Oh, hold up, hold up, hold up. That doesn't make any sense.
Direct order, man.
No, let's talk to her.
เป็นคำสั่งที่ไม่มีเหตุผล
Let's figure out what she knows.
ไม่
I don't give a fuck what she knows.
คุยกันสิมัน เผื่อ ฉันไม่สนใจ
You saw what she did to the others.
อะไรบ้าง
You have no idea how many people she might be with.
นายรู้ว่ามัน คำ
This might be an ambush, Mike.
I don't care how many people she's with, we will find them.
นี่อาจจะเป็นการ โจมตีก็ได้นะฉันไม่ สน
We will kill them.
Can you just think for yourself for a quick second
Jordan, get the fuck
นายลองคิดเอง
right now?
out of my way.
บ้างสิ อือหือโดนไปก่อนนะครับผม ปังปังปังเอือ ดีนะ
Jesus.
พระเจ้า
You shouldn't have come here.
แกไม่น่ามาที่นี่ ดีนะ เอาละครับบีบคอดีน่าแล้ว ครับถูครับถูเคลียร์กระจกมาครับผม ดีน่าจะตายอยู่แล้วนะครับผม หยิบมีดครับ เสียบเข้าคอ เอื้อ
Got you, motherfucker.
ตายซะสันเร็ว
Are you okay?
เห็นไหม
Mostly.
โอเคอยู่
Ellie.
เอลลี่เอลลี่
Ellie. We should go.
เราควรไปได้ แล้ว
Somebody would have heard the gunshots.
ต้องมีคนได้ยินเสียงปืนแน่ๆดูนี่
Look.
สิ
She's one of them. Come on.
มันเป็นพวกเดียวกันมาเร็ว
Look at that later. Was there a T V station on that map?
ค่อยดู ทีหลัง
I don't fucking know.
มีเสียงปืนสถานีโทรทัศน์
Come on.
ไม่เหมือนกันเร็วเข้า
Ellie?
เชี่ยเอ้ยเอลลี่ ชิบหายมันสองคนนี้
Go around.
เดี๋ยวผมกันให้อ้อมไป ให้เราอ้อมนะครับผม มีอะไรบ้าง โอ้โหโดนไปหนึ่งดอก อุ้ย ตายไปซะ เออ อันนี้ยังไม่ตายอีกเลยร้องอ้าอ้าอยู่
Let's go.
ไปกันเถอะ
How many guys did you see?
แต่เห็นทั้งหมดกี่คน
Enough.
เยอะเราต้องไปอย่างที่นี่
We gotta get the hell out of here.
โอเคนะครับ โอ้โหผมไม่พร้อมที่จะอ่านนะครับนอนเพิ่งตื่นพอนอนเพิ่งตื่นมาก็มาอัดเลยนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อกี้จอแดนนะครับกับอีกคนไม่รู้ชื่ออะไรนะครับเถียงกัน งั้นคนนี้เขาได้รับคำสั่งมาว่าให้ฆ่าผู้บุกรุกนะครับ แต่จอแดนจะมาห้ามนะครับผม จอแดนเนี่ยเนี่ยคนนี้จอแดนก็คือคนที่ว่า เอ่อเราเอามีดไปกระซวกหน้าเขานะครับตอนที่ว่าโจตายนะครับผม ย้อนกลับไปดูได้นะครับใน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ อ่าฮะ หวุดหวิดนะครับผมโอ้โหเหยียบกับระเบิด ไอ้นี่ยิงมานะครับ แม่ง ไปต่อไม่มีอะไรให้เก็บแล้วโอ้โหเกือบตายนะครับผมเล่นอะไรไม่รู้โอ้ เพิ่งตื่นนะฮะมือไม้ยังไม่เข้าที่ อ่ะใช้นี่ก่อน อ๋อทางนี้ทางนี้ไปต่อนะครับผม อย่าเพิ่งจะรีบไปไหน ขอฟรามก่อนไม่มีอะไร ไปต่อนะครับผม
It was this way! Move up! Clear the rooms!
อือฮึ ไม่เห็นใครเลย ตรวจสอบพื้นที่ มันอยู่ไหนครับผม อืออือ ไม่ตาย ไป เสียบ อืม มาทางนี้ก็มาครับผม อุ้ยจะตายจะตาย ดีนะแม่งเอาเรื่องครับผม โอ้โหเชี่ยแม่ง ลูกปืนหมดนะครับผม โอ้จะตายจะตาย มึงด่าแม่ใครไอ้สัตว์ โอ้โหจะตายจริงนะครับผม กดดันเข้าไป นะฮะอยู่นี่เลยต่อหน้าเลย โอ้โหจะตายแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
To your right!
ไม่ต้องกลัวเธอ ลูกปืนก็หมดนะครับผม
You better start running!
รีบใส่หัวไปซะ ยังเหลืออยู่นะฮะ อ๋ออยู่นี่เอง
Gotcha now!
อะไรเนี่ยอู้
Back off!
โอเคบูมันมากครับผม แต่ผมไม่มันเลยนะครับ
You good?
<laughs> ไม่พร้อมที่จะเล่น โอเคใช่ไหม
Yeah.
ใช่
You recognize any of these guys?
หน้าพวกนี้บ้างไหม
No.
ไม่นะ โอ้โห ลูกซองก็มี ลูกปืนหมดนะครับผม ยิงยิงอะไรไม่รู้สุรุ่ยสุร่ายมากครับผม อืมลูกหนึ่ง วันนี้ผมจะไม่ยิงเล่นท้ายคลิปแล้วนะครับผม อะไรไม่รู้ โอ้ ขออนุญาตฟาร์มนะครับผม เรามาจากตรงนี้นะ ก็ฆ่ากันตรงนี้ ขวดหนึ่งขวด ห้องนี้มีอะไรบ้าง ออกไปข้างนอกก็มีนะครับผม เดี๋ยวเจออีกกลุ่มหนึ่งข้างนอกนะครับผม โอ้ไม่มีอะไรให้เก็บเลย นี่ไงกระสุนลูกซอง หนึ่งนัดอะไรเนี่ยอ่าฮะ ใบมีดนะครับผม โอ้ดีน่าเก็บเรียบเลยครับใครบอกดีน่าไม่มีประโยชน์ ดีน่าแม่งสุดจริงครับผม อ่าฮะ โอเคที่ไหนต่อโอ้โหลูกปืนหมดแล้วครับผม เรายังคราฟอันนี้ไม่ได้นะ เขาเรียกอะไรล่ะ อ่าที่เก็บเสียง suppressor ย่อตัวลง
I want everybody down here now!
มาอีกแล้วนะครับผม
Fuck those shots come from?
I don't know. Search the courtyard. You,
ไม่รู้คนในทั่วเข้าโรงอาหารไว้
hold the cafeteria. I'll cover here.
Right.
ฉันจัดการตรงนี้เองทราบ จะจัดการใครเหรอ เงียบไว้เงียบไว้แล้วก็เสียบคอนะครับผม โหดมากครับเอลลี่ ลูกไรเฟิลหนึ่งนัด อยู่นี่อีกคนหนึ่ง
Whoa. Who's here? Holy shit! Trespassers loose! Oh! The fuck's going on?
Ellie! Up there! More of them!
It's a trespasser! Don't let her escape!
ข้างบนนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เห็นเรานะครับ เห็นเราแค่คนเดียว เข้ามาเลยนะ ฉันจะจัดการพวกนายเอง
Get down!
เฮ้ยเฮ้ย มาจากไหน อ๋อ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 โอ้ ตาย เล่นอะไรเนี่ย มันยังไม่เห็นที่ไหนเลยมันฆ่าเลยนะเมื่อกี้ โอดทีนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะ
I want everybody down here now!
เล่น
Fuck those shots come from?
I don't know. Search the courtyard. You, hold the cafeteria. I'll cover here.
Right.
สเตลก็ได้วะ เงียบไว้เงียบไว้ เออ เมื่อกี้ตัวนี้สเตลแตกนะครับผม ไปตัวนี้ก่อน มันอยู่ไหนล่ะ เจอแล้ว อย่า อย่าแล้วก็เสียบคอนะผมโหด โหดเกิน อือฮึ
Ellie.
เอลี่พวกนั้นมี
Scars?
พวก
More of them.
มีพวกมันอีกพวกสกา
I don't know.
ฉันไม่รู้
Spread out.
มาอีกสอง สาม
Yeah. Here, here!
เชี่ยลูกหมด วิ่งครับผม โอ้ย โทษทีนะครับผม กำลังไปได้สวยเลยเมื่อกี้ อะไรวะ
I want everybody down here now!
Great.
Fuck those shots come from?
I don't know. Search the courtyard. You, hold the cafeteria. I'll cover here.
Right.
นี่ขนาดระดับง่ายนะเนี่ย
I thought I saw.
บูก็ได้
Saw them duck over there! Yeah, got it!
Ellie! Up there! More of them!
It's the trespasser! Let her escape!
ตายแล้วใช่ไหม ไหนมีไหนอีก ข้างเข้านะครับผมนั่นแม่งยิงแม่นมาก ตายไป ขนาดโดนแค่สีข้างนะครับผม หมดยัง โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย สามรอบเลย
Pressure!
มันต้อนไว้ต้อนมันไว้เอาจะต้อนนะครับผม โอ้
God, shit!
Keep her in check!
I'm on it!
Yeah!
เออ กลางหัวนะครับผม โอ้เล่นอะไรไม่รู้จะตายแล้วเหลือตัวเดียวนะครับผม ระดับง่ายนะเนี่ย
I want everybody down here now!
Fuck those shots come from?
I don't know. Search the courtyard. You, hold the cafeteria. I'll cover here.
Right.
เก็บตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวปัญหา มึงเห็นกูใช่ไหมเมื่อกี้ นี่กำลังมาพอดีนะครับผม ค่อยๆนะครับผม ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านผมจะตัดออกแล้วนะครับผม เชี่ยแม่ง
Ellie.
เอลี่ข้างบนมีพวกมีพวกสกาเหรอ
I don't know.
ไม่รู้ ดูมีอะไรคราฟได้อ่ะฮะมูโลทอฟ มีอะไรอีกไหมตอนนี้เรายังคราฟอะไรได้ไม่มากนะครับผม หนังสือ skill เรายังไม่ปลดล็อก
I'll see what's up. I got you covered. Carrie's fucking dead!
แครี่ตายแล้ว
Fuck's out there?
เชี่ยนั่นใครวะ
Spread out, guys.
ใจกำลัง มันอื้ออยู่ทางไหนผมก็ไม่รู้นะครับผม ไม่นี่เจอหนึ่งครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หืมเชี่ยแม่ง
Everyone, report in. Anybody have a goddamn visual?
What now? This place is clear.
How about you?
You kidding me? God damn it. Now what?
Who the fuck is doing this, Scars?
แกไปซะ เสียบเข้าคอ นึกว่าจะโดนสองตัวนะครับเมื่อกี้ไม่โดนนะครับโดนคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็โดนแหละแต่แม่งปัดออก อยู่ไหนแล้ว โอ้ยอยู่นู่น ลูกไรเฟิลไม่มีนะครับผม แม่งก็อื้ออยู่นั่นแหละ กลางกระบาล น่าจะหมดแล้วนะ
Fuck, there's a lot of them. I told you.
ผมบอกแล้วไง โอ้ ดู โอ้ โอ้เรียบร้อยเลยนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วนะครับผมแต่ผมจะยังไม่ตัดนะครับ อ่าฮะสามรอบสามหรือสี่นี่แหละเมื่อกี้ แม่ง สวยชิบหายนะครับผมไม่พร้อมที่จะเล่นนะครับผมนอนเพิ่งตื่นยังอึนๆอยู่ โทษทีนะครับขออภัยด้วย ไปต่อ ตรงนี้มีอะไรให้เก็บนะครับมาก่อน ขวดกับแอลกอฮอล์ โมโลทอฟมาเลยครับผม แล้วก็ใช้ยาไปด้วย อือฮึ วันนี้มีอีกนะครับผม
Have a look here.
ดูตรงนี้
Fuck these wolves.
ช่างหัว ปุ๊บปุ๊บขโมยของพวกมันเถอะ
Steal their shit.
ได้ชอบเลยเรื่องขโมย
What do we got? Anything?
Oh no. Over there.
เจออะไรไหมโอ้ไม่นะ
Ellie, get down.
เฮลี่
Hello?
มาข้างล่างนี้หมอบลง
Where's Adrian's patrol?
Fuck!
Fuck
Hey, you two!
เฮ้ยเธอสองคน
Trespasser's gone!
ทุกลูกหายไปแล้ว อะไร นะ
You seen anything?
เป็นอะไรไหม
No.
ไม่
Cover this roof. I'll check over here.
ดัดฟ้าให้ทั่วเดี๋ยวไปตรงนั้นเอง
You sure she's not uh, on the street? Did you look? How would she get down there?
มันจะลงไปตรงนั้นยังไงไม่รู้สิ
I don't know.
ไม่รู้ เราจะเก็บคนนี้ก่อนนะครับผม
Been called in. Greg went out to Capitol Hill. He should be back with those guys any minute now.
หุบปาก หุบปากแล้วก็เสียบนะครับผมเข้าคอ บ้าจริงทุกคนไปไหนกันหมด
Ashley?
แอชลีย์ แอชลีย์ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า
Everything okay?
เฮ้ยตอบรับด้วย มันอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวรอมันมานะครับผมเราจะจัดการกับมันนะครับ พอออกไปปุ๊บนี่มันจะเห็นทันทีนะครับนู่นมานู่นแล้วหนึ่ง
Ashley?
แอชลีย์
Quit fucking around.
เลิกเล่นสิวะ
Go check.
Yeah,
สองครับผม
on.
จัดให้
It's Ashley! She's been killed!
นั่นแอชลีย์จะถูกฆ่าแล้ว
Someone's out there!
มีคนอยู่แถวนี้
Spread out!
ใจกำลัง บางทีเราก็ต้องรอนะครับผมเพื่อที่จะสเตลนะครับผม
Hey.
เกือบเห็นนะครับผมเสียบเข้าคอ ใจเย็นๆนะครับผมค่อยๆเล่น เอือดีหน้าเสียบเข้าให้ครับผม เรียบร้อย อืม ทีนี้ไปต่อคิดว่าหมดยัง
Think that's all of them? Let's not find out.
อย่ารู้เลย อือฮึไปต่อครับผม อือฮึ ยานะครับผม โอ้โห เยอะเลย ไหนขอดูสิ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าข้าผู้บุกรุกทุกคนเราจะส่งหน่วยมาเพิ่ม เพื่อช่วยตามหาผู้หญิงอีกคนกลับมากลับมาที่ฐานตะวันก่อนตะวันตก เอาเสบียงที่เอามาได้กลับมาด้วยอ่าเก็บหนึ่ง achievement นะครับผม ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อืมฮึยังอื่นๆอยู่นะครับผม อะไรเนี่ยเล่นถูกเล่นผิดอยู่ อืมฮึ
Fuck.
ฟัก เข้าไม่ได้นะครับผม
What about this?
แล้วนี่ล่ะ
Let's try it.
ลองดูกัน ปอบลง
Come on, inside!
มาแล้วเข้าข้างในนี้
Come on. We gotta get away from this school.
มาเร็ว เราต้องออกจากโรงเรียนนี้ เดี๋ยวนี้
Now. There has to be a way down to the street somewhere.
มีทางเลือกที่ถนนสักทางสินะ โอเคนะครับ เอาไว้แค่นี้แหละครับผม หลังจากที่ว่า เออเรา เราเล่นไปสามรอบนะครับเมื่อกี้สามหรือสี่นี่แหละนะครับผม ด้วยความที่ว่าความกากของเราเองนะครับผม เอาไว้แค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สิบนะครับผม ต่อไปเราจะลงถนนกันแล้วนะครับผม ตามทอมมี่ให้ทันนะครับ อ่าฮะ นี่ก็ไว้แค่นี้นะครับ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับผม โดยเฉพาะกดซับนะครับผม อยากต้องการมากๆนะครับผม จะได้มีรายได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
PlayStation.